ฝากเงิน
ธนาคารอะไรจ๊ะ
ธนาคารธ.ก.ส.ครับ
สมาชิกมีไหมคะ
สมัครไปแล้วครับ
งั้นเอาเบอร์เลยจ้ะ
096
ขอบัตรประชาชนอีกรอบนะคะ
ครับ บัตรประชาชน
กรอกหมายเลขบัญชีได้เลย
กรอกหมายเลขบัญชี
กดหน้าจอค่ะ
กดหน้าจอนี้แหละครับ
จ้ะ
ด้านนี้ได้นะคะ
สมาชิกนะคะ 086 609
020แล้วก็กดตกลง
วันนี้เฟซมาแล้วนะจำนวนเงินค่ะ
จำนวนเงิน 5,000เนาะ
ค่ะสูงสุดรอบละ5,000นะคะ
5,000
ได้สองรอบนะ
รายการถูกต้อง
จะสอบหมายเลขบัญชีถูกต้องไหมคะ
หมายเลขบัญชี ถูกต้องครับ ชื่อบัญชีอ๋อนี่ชื่อบัญชี
พี่เอ็ม
5,020
5,020 บาทจ้า
นี่ 5,000 ครับ เดี๋ยวอันนี้20 บาทครับ บัตรประชาชน
แบมเบล
เรียบร้อย
ข้างร้าน
เรียบร้อยครับ